สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาอ่านไพ่ราศีกุมนะคะ ราศีกุมลัคนากุม ราศีแห่ง การประดิษฐ์คิดค้นคิดสร้างใหม่นะคะ ราศีกุมท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ราศีประจำ ขออภัยนะคะ ธาตุประจำราศีคือธาตุลมนะคะ คือธาตุลมอัญมณีนะคะ ก็จะเป็นอัมพันธ์ บุษราคำ นิลสีเงิน สีแดงนะคะ ไพริน สถานที่ถูกโฉลกของราศีกุมคือ บ่อขุดแร่ บ่อหิน หลังคาในบ้านนะคะ สวนผลไม้ หรือที่ใกล้น้ำพุ โรงไฟฟ้าสถานีวิทยุและทีวีสนามบินนะคะ โรงงานอุตสาหกรรม โรงกลั่น องค์กรโทรศัพท์ ศูนย์โทรคมนาคม ท่าเรือ แท้งน้ำ แอ่งน้ำ โรง ที่ทำการพรรคการเมืองค่ะ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ถูกโฉลกกับราศีกุมนะคะ ลัคนากุมค่ะ วันนี้เรามาดู แนวโน้มความรักการงานการเงินของราศีกุมนะคะ ลัคนากุมในช่วงระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไป อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะดูดวงส่วนตัวหรือเป็นดวงของเรานะจ๊ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลย ไพ่ของราศีกุมนะคะ มีห้าไม้เท้า มีเทมเพรนซ์ค่ะ มีแปดไม้เท้า เรามาดูนะคะ มีเด็กถือถ้วย มีความจริงใจเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ราศีกุมนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ พูดถึงว่าราศีกุมตามไพ่สิบใบของแม่หมอนะ ราศีกุมคะ ช่วงนี้คุณมีห้าไม้เท้าขึ้นมาในตำแหน่งของอ่าเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะ คุณกำลังขยัน และก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณต้องแบบ เขาเรียกว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายเกี่ยวกับการงานของคุณ คุณกำลังวางแผนงานด้วย การสื่อสารด้วย ช่วงนี้ถามว่าเรื่องงานเป็นอย่างไรงานค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เพราะมันมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ เขาเรียกว่าคำว่าวุ่นวายหมายถึงว่าคุณกำลังขยับขยับขยายงานอยู่หรือเปล่านะคะอาจจะเพิ่มสาขานะคะมีลูกค้ามีอะไรวุ่นวายไปหมดประมาณนั้นมีคนเข้ามาอุดหนุนคุณลูกค้าเข้ามาหาคุณนะคะคุณก็กำลังวางแผนที่จะขยับขยายงานออกไปนะคะอาจจะเกี่ยวกับการสื่อสารกับต่างชาติก็ได้นะการสื่อสารกับ เขาเรียกว่านำสินค้านำออกนำเข้านะคะเพราะว่ามีสองไม้เท้าเข้ามาอีกตำแหน่งของใจของคุณคุณกำลัง เกี่ยวกับการงานของคุณวุ่นวายเกี่ยวกับเอกสารนะคะการสื่อสารการติดต่อสื่อสารค่อนข้างที่จะลูกค้าเข้ากระหน่ำคุณก็ได้ นะคะราศีกุมในวีคนี้คุณ คุณรู้สึกว่าคุณจะ โดดเด่นในเรื่องของการขยับขยายการงานคุณวุ่นวายกับธุรกิจของคุณการค้าของคุณนะคะจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น ผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะหัวหน้างานคอยช่วยเหลือคุณอยู่เพราะว่าตำแหน่งแปดไม้เท้าเข้ามาตรงนี้คุณอาจจะได้โยกย้ายหรือว่าได้ขยับขยายการงานขยายออกไปนะคะอาจจะได้อา อาจจะได้เขาเรียกว่าอาจจะได้ไปย้ายตำแหน่งก็ได้นะคะตำแหน่งหน้าที่เลื่อนตำแหน่งก็ได้เช่นกันค่ะ มี Temperance เข้ามาในตำแหน่งคู่นะคะคือการปรับเปลี่ยนคุณน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นก็ได้นะเกี่ยวกับ ตำแหน่งหน้าที่ก็ได้ค่ะมีการเปลี่ยนขยับขยายวุ่นวายกันไปอ่ะประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจของคุณอาจจะสร้างตำแหน่งใหม่สร้าง ขยายกิจการใหม่ สถานที่ใหม่ออกไปประมาณนี้นะคะในช่วงนี้คุณอาจจะ เจอสถานการณ์แบบนี้เนาะและก็ The Tower เข้ามาแน่นอนที่ผ่านมาคุณอาจจะ มีปัญหากับลูกน้องบริวารก็ได้นะเขาอาจจะทำงานแบบว่า ช้าๆหรือว่าทำงานแบบไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะคะทำให้คุณมีปัญหากับกับบริวารของคุณนะคะที่ผ่านมาแต่ก็ก็อาจจะผ่านไปแล้วแล้วก็อาจจะทิศทางที่ดีขึ้นคุณอาจจะได้ตอนนี้คุณอาจจะ บางท่านอาจจะเจอลูกน้องที่ดีนะคะให้ความสนใจในเรื่องของ อ่าการงานแต่ให้ความสนใจในสิ่งที่เขารักอะประมาณนั้นนะคะอาจจะเจอคนลูกน้องที่ ชอบงานนั้นโดยตรงนะคะในบางท่านแต่บางท่านก็อาจจะเจอที่ว่ามีปัญหากับลูกน้องที่อาจจะไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่บริวารลูกน้องอาจจะ เลินเล่อหน่อยประมาณนี้เราต้องเป็นคนจับกำชับงานอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกอย่าง นะคะทุกอย่างก็จะเอื้ออำนวยให้กับคุณในเรื่องของเอ่อความจริงใจนะคะมิตรสหายคอยช่วยเหลือคุณอาจจะได้ค้าขายขยับขยายหุ้นส่วนจริงๆนะคะอาจจะมีการขยายจริงๆค่ะมีการสื่อสารจริงๆเด่นในด้านนี้จริงๆนะคะ ขยับขยายหุ้นส่วนขยับขยายกิจการนะคะ มีการ ร่วมมือกันประมาณนี้ค่ะในช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณโดดเด่นนะคะ ถึงแม้ว่าหากจะมีปัญหาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ว่า มีนิดหน่อยไม่มากนักอาจจะเป็นลูกน้องบางท่านอาจบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยกระตือร้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่มันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับในองค์กรหรือในงานอยู่แล้วเพราะว่าบางทีถ้าคนใดคนหนึ่งอาจจะมันก็ต้องมีเป็นเรื่องธรรมดาเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานกว่าจะได้งานมาบางครั้งมันก็มีอุปสรรคเนาะมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะแต่ทุกอย่างก็จะจูนและปรับเข้าหากันได้และถูกการแก้ไข มันมี Wheel of Fortune เข้ามาในตำแหน่งของแนวทางแก้ไขในในสถานการณ์นั้นๆหรือปัญหานั้นๆนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทุกอย่างมันถูกการเรียนรู้ถ้าหากคุณมีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะราศีกุมลัคนากุมในเรื่องของการงานคุณกำลังเหมือนกับเรียนรู้กับสิ่งนั้นนะคะมันไม่ใช่ปลายเหตุหรือปลายทางที่คุณจะเอาไปตัดสินใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆเพราะว่าคุณต้องแก้ไขโดยความรู้ของคุณและการเรียนรู้ประสบการณ์ที่คุณมีคุณจะสามารถใช้ประสบการณ์ของคุณมาแก้ปัญหาที่คุณเจออยู่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วและก็แม่นยำชัดเจนขึ้นนะคะภาพที่คุณเห็นหรือ เป้าหมายที่คุณคิดไว้การงานที่คุณตั้งใจเอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จ ได้จากการเรียนรู้การสนใจการฝึกฝนในตัวคุณค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เพื่อนมิตรสหายคอยช่วยเหลือคุณอยู่เพื่อนมิตรสหายคอยดูแล นะคะแล้วก็ คนในครอบครัวนะคะคอยหนุนนำช่วยเหลือรักและทนุถนอมดูแลคุณดีนะคะเป็น ความรักที่จริงใจให้กันและกันนะคะก็จะเด่นในเรื่องนี้เช่นเดียวกันในเรื่องของบริวารมิตรสหายนะคะในเรื่องของการทนุถนอมน้ำใจกันประมาณนี้นะคะความจริงใจก็มีให้แก่กันและกันนะคะราศีกุมลัคนากุมคนในครอบครัวของคุณนะคะอาจจะเป็น แม่อาจจะเป็น เพื่อนอาจจะเป็น น้องอะไรประมาณนี้นะคะคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะถ้าหากคุณมีปัญหาคุณขอคุณสามารถที่จะ ขอคำแนะนำนะคะถ้าเป็นผู้หญิง ผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงของผู้หญิงนะคะจะเป็นยายเป็นย่าหรือว่าเป็นพี่สาวนะคะหรือก็หรือไม่ก็เป็น แม่เรา เนาะเป็นผู้หญิงนะคะป้าอะไรประมาณนี้นะคะผู้ใหญ่ที่ ที่คอยให้คำแนะนำกับเราได้นะคะท่านคอยช่วยเหลือเราอยู่ค่ะ ภาพโดยรวมของราศีนะคะราศีกุมลัคนากุมช่วงนี้คุณมีแปดไม้เท้าเข้ามาเออขออภัยค่ะแปดถ้วย แปดถ้วยเข้ามาก็เหมือนกับว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า คุณมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับ คุณอาจจะ บาง บางครั้งคุณก็อยากจะพักผ่อน คุณก็อยากจะหลีกหนีปัญหาหรืองานมันเยอะมากมาย คุณก็อยากจะพักผ่อน อยากจะไป อยู่คนเดียว พักผ่อนอยู่กลางทะเล อยู่ภูเขา อยู่ในแม่น้ำเย็นๆประมาณนี้หรือเปล่านะคะ คือมันเป็นช่วงบางครั้งคุณอยากพักคุณก็พักเลยนะ เพราะว่าการงานของคุณมันวุ่นวายอยู่แล้ว รู้สึกว่างานจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าความก้าวหน้ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความประสบความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามา เพราะว่าดูแล้วมีทั้งการวางแผน มีทั้งการขยับขยาย มีทั้งสองถ้วยนะคะ ความจริงใจหุ้นส่วน แล้วก็มี Wheel of Fortune คือทุกอย่างจะได้จากการลงมือทำของคุณ ได้จากประสบการณ์งานของคุณ ฝึกฝนของคุณ คุณต้องลุยเต็มที่กับการงานของคุณ แน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความ เขาเรียกว่าการงานจะก้าวหน้าประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานราศีกุมลัคนากุมคุณเด่นในเรื่องของงานนะ วุ่นวายมากมายเลยนะคะ แต่ว่าออกมาดีนะคะ ขยับขยายก้าวหน้าไปในทางที่ดีค่ะ ไปถึงต่างชาติด้วย เพราะว่ามีสองไม้เท้ามองไปที่โลก ก็แปลว่าคุณคิดไกลแล้วนะคะ คุณคิดไปไกลแล้ว ขยับขยายนะคะ ออกอาณาเขต ออกนอกประเทศแล้วนะคะ ออกจังหวัด ออก คือขนส่งออกไปแล้วประมาณนี้นะคะ หรือการมีการรับเข้ารับออกประมาณนี้ค่ะ แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อย ความสุขช่วงนี้คุณอาจจะไม่มี เพราะคุณวุ่นวายกับการงานเท่านั้นเองนะคะ แต่คุณสามารถที่จะพักพักพักผ่อนได้ ไปทะเล ไปภูเขา ไปแม่น้ำได้ค่ะ เพื่อที่จะชาร์จพลังตัวเองนะคะ สำหรับเรื่องของ สำหรับเรื่องของความรักนะคะการเงิน การเงินก่อนเนาะ การเงินนะคะ คุณได้จากการทำงานค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีโชคลาภเท่าไหร่ แต่ว่ามีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ได้จาก Wheel of Fortune อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ อาจจะเป็น เงินที่คุณ ได้จาก เป็นก้อนใหญ่ๆ เหมือนกับมีผู้ มีคนให้คุณประมาณนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมาเป็นรูปแบบที่ดินไม่ หรือไม่ หรือเป็นพวก พวก ที่ดิน หรือเขาเรียกว่าเป็น เป็นพวก ทรัพย์สินก็ได้นะคะ ทรัพย์สินที่อยู่นิ่งอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ อาจจะได้อยู่ได้โชคที่แบบหนักๆประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเงินยังอยู่ที่การทำงานของเรานะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้ใช้เวลาในการสำหรับคน คนโสดนะคะ สำหรับคนโสดคุณอาจจะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณมากมายนะคะ จนบางครั้ง <laughs> คุณก็อาจกำลังเลือกอยู่นะคะ ใช้เวลาในการเลือกอยู่ คุณกำลังมองอยู่นะคะ ตอนนี้ แต่คุณก็อาจจะยังเลือกไม่ได้ เพราะว่ามี Wheel of Fortune ด้วยเนาะ มีสอง ใจของคุณกำลังสับสนอยู่หรือเปล่าในการค้นหาใครสักคนหนึ่งตอนนี้ค่ะ ยังไม่เด่นชัดในเรื่องของความรักนะคะ รู้สึกว่ามีคนชอบคุณหรือว่าคุณเข้าไป ชอบคนที่เขามีคนเยอะๆมีคนชอบเยอะๆอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงของการคิดการวางแผนอยู่การเลือกอยู่นะคะยังไม่เหมาะที่จะ หรือว่ายังไม่ชัดเจนกับความรักแต่มันก็มีมีความจริงใจให้กันอยู่แต่ว่าไพ่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่มันเหมือนกับว่า คุณมีคนชอบเข้าเออมีคนเข้ามาชอบคุณมากมายแต่คุณก็อาจจะชอบเขาคนใดคนหนึ่งอยู่ในใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าต้องเรียนรู้กันไปมี Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ ต้องเรียนรู้กันไปก่อนสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณ มีเกณฑ์ที่เจอคนถูกใจแต่ในขณะเดียวกันเขาอาจจะ popular หรือว่ามีคนชอบเขามากมายหรือไม่ก็เป็นตัวเราเองนะคะอาจจะเรื่องราวอาจจะสลับกันเขา อาจเราอาจจะมีคนเข้ามาชอบมากมายนะคะแต่ว่าเราอาจจะเจอคนถูกใจแล้วล่ะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วค่อนข้างที่จะคุณวุ่นวายกับการทำงานนะคะจนบางครั้งคุณอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะแต่ความจริงใจของคุณมีให้กันอยู่แล้ว ความรักของคุณไปได้ อยู่แล้วนะคะความรักของคุณไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าคุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับการงานช่วงนี้คุณจะวุ่นอาจจะไม่ได้ใส่ใจกันเท่าไหร่นักเท่านั้นเองค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ราศี กุมเนาะราศีกุมนะคะคุณที่มาเกี่ยวข้องคุณอาจจะเป็นราศีธนูนะคะ เข้ามา ในนี้ไพ่ใหญ่ เวลานะคะเวลาจะเป็นเครื่องบอกทุกอย่าง มี Temperance มี Wheel of Fortune มี The Tower มี Queen of Cups เอ้ย Temper มี Temperance คือเวลานะคะในการที่จะ แสดงทุกอย่างเวลากำลังกำหนดกำลังกำลังทำงานอยู่สำหรับราศีกุมลัคนากุมช่วงนี้ถ้าค่ะคุณเหนื่อยล้านะคะสำหรับบางท่านที่เหนื่อยล้าอยู่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในตัวคุณขอให้คุณตั้งใจฝึกฝนและเรียนรู้กับการทำงานของคุณนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะพัฒนามีเกณฑ์ที่จะได้พบความสำเร็จเพราะว่ามีแปดไม้เท้าขึ้นมาอีกนะคะแปดไม้เท้าขึ้นมาอีกคือการขยับขยับขยายก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เรื่องของของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะที่ตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาหรือรู้สึกมีมี Tower เข้ามารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียใจหรือ fail อะไรไปนะคะแต่ทุกอย่างจะแสดงผลให้คุณรู้ว่ายังมีความรักความจริงใจซ่อนอยู่ที่บางครั้งคุณอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะคะยังมีคนคอยห่วงใยคุณอยู่ยังมีคน แอบมองดูคุณอยู่ประมาณนี้เพราะว่ามีควีนถือถ้วยมีคนที่ทนุถนอมความรักมองคุณด้วยความ รัก มองคุณด้วยความห่วงใยนะคะ เพราะอันนี้แม่หมอจะอ่านเป็นไพ่โดยรวมเท่านั้นเองนะคะดูสถานการณ์แล้วเนาะขอให้คุณตั้งใจมุ่งหน้าทำงานเพื่อความก้าวหน้าของคุณต่อไปนะคะเพราะว่าไพ่เอื้ออำนวยกับการทำงานในวีคนี้ค่ะ แต่หากว่าความสุขความเหนื่อยล้าเป็นเรื่องธรรมดาคุณอยากพักผ่อนคุณก็พักผ่อนได้เลยนะคะเพราะว่ามีแปด มีแปดถ้วยเข้ามาบางครั้งคุณก็รู้สึกน้อยรู้สึกเหนื่อยเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็ออกไปพบทะเลออกไปพบภูเขา แม่น้ำนะคะเพื่อที่จะชาร์จแบตของตัวเองให้มาลุยต่อนะคะสำหรับเรื่องงานบางครั้งอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่แต่ Temperance เข้ามาก็คือจะช่วยให้คุณเข้าใจกันได้ดีขึ้นจะถูกแก้ไขปัญหาได้เร็วเร็ววันนี้นะคะทุกอย่างจะดีขึ้นในอนาคตเพราะว่ามีสองถ้วยแล้วก็อันอาจจะมีความเบื่อหน่ายแค่นั้นเองแต่อนาคตคุณก็จะได้พบมิตรภาพที่ดีได้พบหุ้นส่วนที่ดีและ มิตรเขาเรียกว่าเพื่อนแท้นะคะหรือว่า ได้รับความสุขใจในอนาคตนี้นะจ๊ะ ขอให้คุณ มีกำลังใจขอให้คุณสู้ นะคะกับการทำงานและก็ มีกำลังใจให้ตัวเองค่ะชาร์จแบตแล้วก็ลุยต่อนะคะราศีกุมลัคนากุมช่วงนี้คุณ ลุยกับงานได้เลยนะคะความก้าวหน้ารอคุณอยู่ค่ะ แม่หมอก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยววีคหน้าเรามาพบกันใหม่มีคำถามหรือข้อคอมเมนต์อะไรก็ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแม่หมอก็ยินดีรับฟังแล้วก็ไปปรับปรุงนะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ